ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก จากนะครับข้อมูลที่ออกมานะครับว่าพรรคก้าวไกลเมื่อโดนยุบนะครับก็มาใช้ชื่อว่าพรรคประชาชนนะครับแน่นอนนะครับคำว่าพรรคประชาชนเนี่ยนะครับมีการใช้มาแล้วนะครับไม่ได้เพิ่งใช้มีการใช้มาแล้วแต่นะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้พรรคก้าวไกลนะครับอดีตพรรคก้าวไกลเนี่ยเมื่อทำเป็นพรรคอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นโลโก้นะครับก็โดนออกมาพูดออกมาแซะออกมาหาอย่างงู้นอย่างนี้นะครับออกมาที่จะนี่นะครับแม้กระทั่งชื่อคำว่าประชาชนนะครับซึ่งแน่นอนครับก็มีพวกที่ไร้สมองหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจหรือไม่มีสมองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจหรืออาจจะคิดในแง่ดีผมคิดในแง่ดีพวกเขาปกป้องตัวเขาเองนะครับปกป้องตัวเขาเองว่าเขาก็คือประชาชนคนหนึ่งนะครับการที่คำว่าเอาพรรคประชาชนมาใช้เนี่ยนะเดี๋ยวจะทำให้พวกเขาเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงผมก็ต้องบอกก่อนนะครับผมพูดในฐานะผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับว่าวันนี้นะครับใครจะใช้คำว่าประชาชนเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ยเราไม่ต้องเดือดร้อนและเราก็ไม่ต้องไปสนใจเพราะเขาก็คือประชาชนเขาก็มีสิทธิ์ใช้คำว่าประชาชนหลายๆคนก็เป็นประชาชนและก็ไร้สิทธิ์คำว่าประชาชนหรือจะพูดแบบฝานผ่าซากเลยนะพูดแบบฝานผ่าซากเลยว่าวันนี้พรรคประชาชนเขาพูดถึงหมายถึงพรรคประชาชนนะครับหมายถึงประชาชนไอ้พวกที่ไม่ได้เป็นประชาชนน่ะหรือไอ้พวกที่ไม่ใช่ประชาชนน่ะไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องซีเรียสครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องออกมาโหนนะทุกเรื่องโหนทุกอย่างโหนแม้กระทั่งประชาชนและก็ต้องขอย้ำนะครับว่าวันนี้ถ้าใครนะครับจะมาบอกว่าพรรคประชาชนเนี่ยนะครับหมกมุ่นกับเรื่อง112หมกมุ่นกับการแก้ไข112ผมอยากจะถามกลับนะครับกับไอ้พวกที่บอกแบบนี้ว่าใครกันแน่ที่หมกมุ่นเรื่อง112ใครกันแน่ที่พยายามลากเรื่อง112ออกมาทั้งที่วันนี้พรรคประชาชนแทบจะไม่พูดเรื่อง112เลยด้วยซ้ำไม่มีการเสนอชื่อไม่มีอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลยแต่มีนักข่าวไปถามและก็มีสื่อบางช่องบางสำนักที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับอาจารย์นะครับบางคนที่ออกมาโพสต์ใน Facebook ตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของ112เกี่ยวกับที่พรรคทำและนะครับอดีตข่าวกองอะไรต่ออะไรไม่รู้โอ้โหด็อกเตอร์อะไรไม่รู้ออกมาโพสต์กันเรื่องนี้คำถามของผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งไม่เกี่ยวกับประชาชนคนอื่นผมพูดในฐานะที่ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งว่าวันนี้ใครกันแน่ นะครับใครกันแน่ที่หมกมุ่นกับ112ใครกันแน่ที่พยายามลาก112ใครกันแน่ที่ลากสถาบันออกมานะครับ ผมว่าไม่ใช่พรรคประชาชน ผมว่าไม่ใช่พรรคก้าวไกล นะครับแต่ไอ้เป็นไอ้พวกนักข่าวบางสำนักไอ้พวกนะครับที่เป็นอดีตข่าวกรองของชาติอะไรพวกนี้นะครับที่เมื่อก่อนนี้มีตำแหน่งมีอำนาจก็ยังใช้อยู่นะครับออกมาไอ้พวกที่เรียกว่าตัวเองว่าด็อกเตอร์ไอ้เป็นอาจารย์นักวิชาการอะไรต่างๆที่ออกมาวิเคราะห์และมาพูดถึงเรื่องนี้ประเด็นเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับและผมบอกเลยครับว่าวันนี้จุดยืนของพรรคประชาชน เขาจะเป็นอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วพวกคุณไม่ต้องเผือกหรอกครับเขาจะโยนยุบพรรคก็เรื่องของเขาแต่วันนี้พวกคุณต่างหากหรือเปล่า ที่พยายาม นะครับเอาเรื่อง112มาพูดพยายามนะครับที่จะบอกว่าพรรคประชาชนเนี่ยนะครับหมกมุ่นเรื่อง112พยายามยัดเยียดให้พรรคประชาชนหมกมุ่นเรื่อง112ให้ได้ทั้งที่พวกคุณเองหรือเปล่าเป็นคนหมกมุ่นเองเป็นคนพูดเองเป็นคนไอ้นี่เองเป็นคนสร้างกระแสขึ้นมาเองอะไรขึ้นมาเองแล้วยัดเยียดให้พรรคประชาชนว่าพรรคประชาชนเนี่ยหมกมุ่นเรื่อง112เพราะฉะนั้นวันนี้เลิกโหนได้แล้วเลิกพูดได้แล้วนะครับเขาไปกันถึงไหนแล้ว เอาเวลาไปทำประโยชน์ให้กับประชาชนเหมือนเดิมเถอะครับนะครับทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้างครับถ้าไม่มีก็สงบปากสงบคำโดยเฉพาะไออาจารย์ทั้งหลายไอด็อกเตอร์ทั้งหลายนะครับไอพวก อดีตนักข่าวกองอะไรพวกนี้นะครับหยุดได้แล้ว ผมก็พูดในฐานะประชาชนที่ผมสามารถพูดได้เหมือนกัน มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคลิปหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ